เพื่อไทยบอมแจกไม่เลือก สะท้อนกลับแรง กลายเป็นเรื่องที่ฮือฮาขึ้นมาอีกรอบ กับนโยบายแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทให้กับคนไทยที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไป โดยมีประชาชนอยู่ในเกณฑ์ดังกล่าว มีจำนวนมากกว่า ห้าสิบสี่ ล้านคน และต้องใช้เงินงบประมาณจำนวนไม่น้อยกว่า ห้าแสนล้านบาท รายงานจาก Manager ออนไลน์ ในคอลัมน์เมืองไทย สามร้อยหกสิบ องศา ที่บอกว่าฮือฮากันอีกรอบก็เพราะก่อนหน้านี้ นโยบายของพรรคเพื่อไทยได้ประกาศเรื่องนโยบายค่าแรงวันละ หกร้อย บาท และเงินเดือนปริญญาตรีเดือนละ สองหมื่นห้าพัน บาท เริ่ม drop ลงไป ส่วนหนึ่งอาจเป็นเพราะว่าช่วงเวลาที่ประกาศอาจยังไม่ถูกที่ถูกเวลา อีกทั้งอาจเป็นการสร้างผลกระทบกับภาระนายจ้างผู้ประกอบการ และที่สำคัญเมื่อพิจารณาให้ดี เป็นการระบุว่าดำเนินการภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ความหมายก็คือยังไม่ได้ทำทันที แต่สำหรับนโยบายแจกเงินดิจิทัลหัวละหมื่นบาท ทำทันที ภายในไตรมาสแรก โดยคาดว่าจะได้ใช้กันทัน ในเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นของขวัญปีใหม่กันเลยทีเดียว อย่างไรก็ดีก็เกิดคำถามตามมาทันที เช่นเดียวกันว่าจะเอาเงินมาจากไหนจำนวนมากขนาดนั้น และจะมีผลต่อภาระการเงินการคลัง โดยเฉพาะเพดานหนี้สาธารณะ เนื่องจากเงินจำนวนดังกล่าว จะต้องมาจากการกู้แน่นอน ที่พรรคเพื่อไทย นายเศรษฐาทวีสินและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเพื่อไทย นายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริย์เดช ประธานคณะทำงานนโยบายพรรค และประธานกรรมการด้านเศรษฐกิจ นายเผ่าภูมิโรจนสกุล รองเลขาธิการพรรค นายจักรพงษ์แสงมณี นายทะเบียนพรรค แถลงกรณีมีการตั้งข้อสงสัยกระเป๋าตังค์ดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท นายเศรษฐากล่าวว่าสืบเนื่องจากเมื่อวันพุธ คือ ห้า เมษายนที่ผ่านมาพรรคเพื่อไทยแถลงนโยบายนี้ออกไป ทำให้มีการตั้งข้อสังเกตว่าจะเอาเงินมาจากไหนช่วงเวลา แปด ปีที่ผ่านมา ประเทศเราบอบช้ำมาเยอะ โดยเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจพี่น้องประชาชนมีรายได้ลด รายจ่ายเพิ่ม จนกระทั่งอยู่ในภาวะที่เรียกว่าซึมลึกซึมนานซึมยาว รัฐบาลปัจจุบันก็ค่อยๆหยอดน้ำข้าวต้มมาเรื่อยๆ แต่เงินจำนวนเล็กๆน้อยๆ ซึ่งเป็นวิธีที่ไม่ถูกต้อง และไม่ก่อให้เกิดการหมุนเวียนของเศรษฐกิจที่เหมาะสม วิธีที่ถูกต้องพรรคเพื่อไทยเราคิดใหญ่ทำเป็นเงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาทนั้น เราจะให้เป็นเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ที่ต้องให้เป็นกระเป๋าตังค์ดิจิทัล ไม่ให้เป็นเงินสดเพราะเทคโนโลยีสมัยใหม่ เราสามารถจำกัดวิธีการใช้ได้ หากเป็นเงินสดก็อาจจะใช้ไปในทางอื่นที่ไม่เหมาะสม เช่นเรื่องการพนันยาเสพติด การใช้หนี้นอกระบบ เทคโนโลยีจะสามารถบอกได้ว่าใช้ไปซื้ออะไรบ้าง ส่วนที่มีการตั้งคำถามว่าหากเป็นหนี้สถาบันการเงินจะสามารถนำไปใช้ได้หรือไม่ ซึ่งประเด็นนี้เราต้องลงพื้นที่สอบถามความต้องการ หากเป็นความต้องการเราก็จะนำมาพิจารณาอีกครั้ง ส่วนระยะเวลาที่เราให้ใช้ หก เดือนนั้น เพราะเราต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจให้มีการใช้จ่ายใช้สอยอย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่ ที่เราต้องให้ความสำคัญอีกเรื่องก็คือระยะรัศมีที่ใช้ตามบัตรประชาชน สี่ กิโลเมตรนั้น หากพื้นที่ใดไม่มีร้านค้าก็สามารถขยายระยะทางออกไปได้ ส่วนคนที่เข้ามาทำงานในกรุงเทพแต่บัตรประชาชนอยู่ต่างจังหวัดจะสามารถใช้ได้หรือไม่นั้น เราตอบชัดเจนว่าไม่ได้ เพราะเราอยากให้กลับไปใช้เงินที่บ้าน เพื่อที่จะไปกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชน ไม่ใช่ให้มีการกระจุกตัวตามหัวเมืองอย่างเดียว หากภายใน หก เดือนนั้นไม่ได้กลับไปเยี่ยมบ้านเลย เงินก็จะหายไป ฉะนั้นคิดว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดให้พี่น้องกลับไปเยี่ยมพ่อแม่ที่ภูมิลำเนาและกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนด้วย เมื่อถามว่านักวิชาการมองว่าเป็นนโยบายประชานิยมสุดขั้วพร้อมตั้งคำถามว่าเงินเอามาจากไหนและจะกระทบหนี้สาธารณะของประเทศหรือไม่ นายเศรษฐากล่าวว่านโยบายนี้จะทำให้ภาครัฐเก็บภาษีได้มากขึ้นนี่คือคำตอบว่าได้เงินมาจากไหนยืนยันว่าเม็ดเงินมาจากการจัดสรรงบประมาณการจัดเก็บภาษีแวตที่ได้เพิ่มมากขึ้นและการจัดเก็บภาษีนิติบุคคลรวมทั้งสวัสดิการรัฐที่ลดน้อยลง ผมไม่อยากใช้คำว่าประชานิยมสุดโต่งแต่เป็นความจำเป็นและต้องการของพี่น้องประชาชนที่ต้องการการช่วยเหลือในเวลานี้นายเศรษฐากล่าว นี่เป็นคำพูดของนายเศรษฐาที่ย้ำชัดว่าต้องการจะลดสวัสดิการรัฐให้น้อยลงซึ่งประชาชนควรจะจดจำไว้เพื่อตัดสินใจในการเลือกตั้งว่าต้องการรัฐบาลที่ดูเหมือนไม่อยากจะจ่ายสวัสดิการรัฐหรือไม่ นอกจากนี้นายเศรษฐายังพึ่งหวังให้เศรษฐกิจหมุนเวียนและจัดเก็บภาษีโดยเฉพาะภาษีจากแวตให้กลับคืนมาเป็นรายได้ของรัฐในเวลาถัดไปนั่นก็หมายความว่านายเศรษฐาและพรรคเพื่อไทยยังไม่รู้ว่าปีแรกจะใช้เงินมาจากไหนซึ่งอาจจะสุ่มเสี่ยงในการกู้เงินมาใช้อีกหรือไม่ก็ไปตัดงบประมาณส่วนอื่นเข้ามาใช้จ่ายเป็นเงินหมุนไปก่อน ผู้สื่อข่าวถามว่างบประมาณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ตั้งไว้ สามจุดสามห้า ล้านบาทถ้าเป็นรัฐบาลนำเสนอนโยบายนี้จำเป็นต้องปรับลดงบประมาณกระทรวงอื่นๆอย่างเช่นกระทรวงกลาโหมหรืองบประมาณลงทุนหรือไม่นายเศรษฐากล่าวว่าการจัดเก็บภาษีจะได้เพิ่มมากกว่า สองแสน ล้านส่วนงบอื่นๆนั้นจะต้องดูงบประมาณส่วนที่เหลืออื่นไม่ใช่งบประมาณกระทรวงกลาโหมเท่านั้นว่าอะไรเหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบัน ถามว่าจำนวนเงินที่ได้สามารถนำไปใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟและค่าน้ำมันได้หรือไม่นายเศรษฐากล่าวว่าได้ทั้งหมดยกเว้นซื้อบุหรี่และใช้หนี้นอกระบบ ผู้สื่อข่าวถามว่าหวังกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนร้านค้าสะดวกซื้อทั่วไปร่วมโครงการได้หรือไม่นายเศรษฐากล่าวว่าสามารถร่วมโครงการได้ทั้งหมดไม่ได้กีดกันใครคนใดคนหนึ่งเราเสมอภาคเท่าเทียม พอถามว่าคนอายุ สิบหก ปีขึ้นไปสามารถใช้ได้แล้วจะใช้งบประมาณเท่าไหร่นายเศรษฐากล่าวว่าจะมีประชาชนมากกว่า ห้าสิบ ล้านคนได้รับสิทธิ์ซึ่งจะใช้งบประมาณกว่า ห้าแสน ล้านบาท ถามว่าคาดหวังการเติบโตของเศรษฐกิจอย่างไรนายเศรษฐาตอบว่าภายใน สี่ ปีการเติบโตของ จี ดี พี จะเป็นร้อยละ ห้า ต่อปี ส่วนกรณีที่มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่านโยบายนี้มองประชาชนเป็นยาจกนายเศรษฐากล่าวว่าผมไม่ได้มองประชาชนเป็นยาจกเป้าหมายของพรรคเพื่อไทยคือช่วยประชาชนให้พ้นหลุมดำความยากจนถ้าเกิดว่าดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทเป็นจุดสตาร์ทให้ประชาชนลุกขึ้นเดินลุกขึ้นทำมาหากินได้อีกครั้งหนึ่งผมถือว่าเป็นการช่วยเหลือประชาชน ด้านนายแพทย์พรหมินทร์กล่าวว่าจุดยืนของเพื่อไทยคือต้องการได้อำนาจรัฐเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับประชาชนซึ่งเราประกาศเรื่องนี้ตั้งแต่ตุลาคมปี สองพั ห้าร้อยหกสิบห้า และก็เริ่มมาตรการที่ค่อยๆปล่อยออกมาไม่ว่าจะเป็นรายได้ขั้นต่ำหกร้อยบาทเงินเดือนปริญญาตรี สองหมื่นห้าพัน บาทซึ่งเป็นเป้าหมายที่ทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นและที่สำคัญเราได้รับรองว่าเราสามารถทำให้เศรษฐกิจโตได้ไม่ต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเมื่อประชาชนมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นรายได้ไม่เพียงพอก็เป็นการสำคัญที่การพูดถึงเชิงการแพทย์ที่เราไม่อยากหยอดน้ำข้าวต้มเพื่อให้ยืดจากความตายแต่เราต้องการใช้การปั๊มหัวใจให้กลับคืนมาได้รวดเร็วเพื่อกลับมาแข็งแรงด้วยกระเป๋าดิจิทัลวอลเล็ตเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นที่ปลุกกำลังของเราให้ฟื้นขึ้นเพื่อให้เราไปแข่งขันกับต่างประเทศได้แต่ระหว่างหกเดือนนี้เราจะมีมาตรการอื่นรองรับเพื่อให้เขาขยับไปทำมาหากินเพิ่มขึ้น เมื่อถามว่านโยบายนี้จะไปเข้าข่ายหมิ่นเหม่กฎหมายที่สัญญาว่าจะให้หรือไม่นายแพทย์พรหมินทร์กล่าวว่าไม่น่าจะมีปัญหานี่เป็นนโยบายที่เกิดขึ้นกับคนไทยทุกคนเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ให้เฉพาะเจาะจง นั่นเป็นการตั้งโต๊ะแถลงจากระดับแกนนำของเพื่อไทยเพื่อชี้แจงถึงนโยบายล่าสุดของพรรคที่เพิ่งประกาศออกมาและเกิดเป็นปฏิกิริยาตามมาจากหลายฝ่ายแม้ว่าการแจกเงินจำนวนหัวละหมื่นบาทจะเป็นเรื่องฮือฮาในชั่วข้ามคืนแต่อีกด้านหนึ่งมันก็เกิดคำถามตามมามากมายทั้งในเรื่องจะเอาเงินมาจากไหนมาแจกเป็นภาระการคลังโดยเฉพาะเรื่องเพดานหนี้สาธารณะที่สำคัญจะมีปัญหาเรื่องวินัยการเงินการคลังตามมาหรือไม่สำหรับการแจกเงินดังกล่าวที่ทางพรรคเพื่อไทยย้ำว่าแจกทุกคนความหมายก็คือใครก็ตามที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไปมีราว ห้าสิบ กว่าล้านคนก็จะได้รับแจกจากเงินดิจิทัลจำนวนคนละ หนึ่งหมื่น บาทไม่ว่ายากดีมีจนก็ได้เท่ากันหมดเศรษฐีหรือคนยากจนแค่ไหนก็เท่ากันแถมยังเปิดกว้างให้นำไปใช้ซื้อของในร้านสะดวกซื้อได้อีกด้วยเรียกว่าไม่เฉพาะเจาะจงจริงๆอย่างไรก็ตามสำหรับประเด็นหลังนี่แหละที่เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมาค่อนข้างแน่กับการแจกไม่เลือกหน้านี่แหละเพราะกลายเป็นว่าเศรษฐีก็ได้รับเท่ากับคนจนเข็นใจพร้อมกันไปด้วยและสามารถนำเงินไปใช้จ่ายในร้านสะดวกซื้อที่เป็นธุรกิจเจ้าสัวแสนล้านได้ประโยชน์เต็มๆซึ่งประเด็นแบบนี้แหละมันกลายเป็นเรื่องละเอียดอ่อนตามมาดังนั้นหากบอกว่านโยบายแจกเงินดิจิทัลหัวละหมื่นบาททั่วไปกับประชาชนกว่า ห้าสิบ ล้านคนย่อมเป็นเรื่องฮือฮาสำหรับชาวบ้านแน่นอนเพราะนี่คือการแจกอีกล็อตใหญ่แต่ขณะเดียวกันมันก็เกิดคำถามตามมามากมายโดยเฉพาะเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าทำลายระบบวินัยการเงินการคลังที่จะมีผลกระทบทางลบมากมายขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่งก็มองว่าการออกนโยบายแบบนี้ออกมาเหมือนกับการทิ้งบอมเพื่อเป้าหมายแลนสไลด์อย่างเดียวไม่สนหน้าอินหน้าพรหมว่าจะเกิดผลกระทบอะไรเลย
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์